อ้าว
สวัสดีครับผม
อ่านี่คือ
ผมช่างดาวนะครับ
อาจารย์ดาวนะครับ อาจารย์ดาวก็จะมาแนะนำ
ครับ วิธีรื้อแบบเสร็จแล้วก็เราก็มาบ่มคอนกรีตครับ
อ่า
เพื่อให้ปูนมันแข็งแล้วก็ได้ strength ของมันนะครับ
วิธีการยังไงอธิบายหน่อยครับ
วิธีการก็ก่อนอื่นเราเทแบบเสร็จจะเทปูนคอนกรีตเสร็จแล้วก็ รื้อแบบแล้วก็รื้อแบบเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาบ่มคอนกรีตครับ
อืมครับ
ไม่มีอะไรขั้นตอนไม่ซับซ้อนเลยครับตัวนี้
อืม
คือบ่มคอนกรีต
ตอนนี้ผิวเป็นไงบ้างผิวผิวแบบผิวที่แกะมาแล้วเป็นไงครับ
ถ้าเราไม่บ่มมันจะแตก ผิวแบบสวยงามมากครับไม่มีตามดเลยครับเนียน
อืม
สวยงามปูนหนาแน่นเนี่ยคือ คือเต็มร้อยต้องให้ร้อยครับคะแนนเต็มร้อยต้องให้ร้อยครับอย่างเงี้ยปฏิเสธไม่ได้เลยครับ
<laughs>
อย่างเงี้ย ช่างเขาทำดีมากครับ
อ่านี่ก็บ่มมากี่วันแล้วครับ
บ่มมาวันนี้วันที่สองแล้วครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีสักห้าวันนะครับ
จะต้องบ่ม อ่าต้องมีห้าวันอย่างนี้ทุกวันนะ
ทุกวันครับราดทุกวันเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยครับก่อนเลิกงานก็ต้องราดไว้
อ๋อ บางที่เห็นเขาเอากระสอบมาคลุมแล้วก็ราดน้ำนี่มันต่างกันยังไงครับ
ก็ใช้ได้ครับก็ใช้ได้ครับ
แบบไหนดีกว่ากัน
ได้ทั้งสองอย่างครับ
อ๋อแล้วแต่สะดวก
แล้วแต่สะดวกครับถ้ามีวัตถุดิบอย่างนั้นก็โอเค
อืม อืมเราก็ราดไปเลยนะ เดี๋ยวต้องทำเสานี้ก็ต้องบ่มเหมือนกันใช่ไหมครับ
เทเสาเราก็จะเอาไอ้มีจะมีพลาสติกแบบบางอะครับหุ้มเวลาเราแกะแบบมา
อืม อ๋อหุ้มหลังจากแกะแบบ
มาให้ไอ้ปูนมันระเหยมันห่อไว้อย่างนั้นนะครับตอนแกะแบบอะครับ
อืม อืม
พลาสติกบางเป็นม้วนนะครับห่อไว้
อ๋อแรปที่เขาไอ้ห่ออาหารนี่นะ
นั่นแหละครับที่แรปห่ออาหารห่ออะไรครับ
อ่าแรปห่ออาหารนี่ก็เรามาประยุกต์ใช้กับงานก่อสร้างได้เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพามาดูนะตอนที่เขาเอ่อเข้าแบบนะเทปูนเสร็จแล้วแล้วก็มาแกะแบบแล้วก็จะบ่มคอนกรีตนะ อ่าวันนี้ก็ส่วนใหญ่ หลังจาก จะหยุดสงกรานต์สักสามวันนะอืมสิบสามสิบสี่สิบห้ามาเริ่มอีกทีสิบหกนะครับ สิบเจ็ดนี่ก็คือเข้าแบบ เข้าเออไม่ใช่สิบเจ็ดนี่คือนี่ครับ กลบดิน นี่แล้วเกลี่ยดินนะครับ
เจ็ดไร่กบปรับแล้วครับ
อันนี้ทั้งแถบนี้เลยนะทั้งหมดเนี่ยก็เหลือฝั่งนู้นนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเทฝั่งนู้น หลุมที่หลุมที่เลขสองนะครับเลขสองนั่นนะครับอันนั้นก็จะแบบว่า เอ่อรถปูนก็คงจะเข้ามาถึงจุดที่ผมยืนอยู่นี่ได้เลยเพราะว่าเขาเกลี่ยแล้วนะครับ อ่าจะเหลือโซนนู้นนะครับ เดี๋ยวนู่นก็จะเกลี่ยได้เหมือนกันนะ ห้าวันพอดีเนาะอืม อันนี้ทีม ทีมสารพัดนะทีมสารพัดสารพัดช่างนะครับ ทำทุกอย่างนะครับอันนี้เขากำลังยืดเหล็กอยู่นะ อืมยืดเหล็กอยู่ตรงนี้เนี่ยมันใหญ่มากนะมีใหญ่สุดก็ยี่สิบนะครับ เหล็ก ดี บี ยี่สิบแล้วก็สิบหกนะสิบสองโดยเฉพาะไอ้ยี่สิบมันใหญ่มากนะครับ อ่าขั้นตอนการที่ยืดเหล็กนี่ก็ โอ้ใช้เวลาพอสมควร อ่าทีมนู้นก็ทำการงอเหล็กนะ
กำลังดัดเอเสาเสาอยู่ฮะ
อ่านี่ก็เตรียมเสา
คอลัมน์เสาครับดัดเหล็กฉากเสาแล้วก็ดัด footing ต่อครับ
ครับ อ่างั้นเอ่อคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็โชคดีมากเลยนะครับเอ่อแดดไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ช่วงสงกรานต์ว่างๆผมจะอัพ คลิป เอ่อการตอกเสาเข็มนะเข็มตอกนะเข็มยาวนู่นนะครับ ตรงรถแดงๆ รถผมจอดอยู่นู่นนะครับ อ่าไซต์ที่อยู่ตรงข้ามกันนี้นะเขาก็มีการ ใช้วิธีก่อสร้างคนละแบบนะอ่าเป็นเสาเข็ม ตอกนะยี่สิบเอ็ด เมตร เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็โดยเฉพาะที่สำคัญนะเรื่องของการนับโบเขานะครับมีการอธิบายรายละเอียดนะครับ ก็จะน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ ทางเจ้าของบ้านนะรวมถึงวิศวกรหัวหน้างานผู้ควบคุมงานนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์เอามาแชร์กัน คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะครับ